เครือข่ายโคกหนองนาบ้านคำเขือง ตำบลคำอาฮวน อำเภอเมืองมุกดาหาร จังหวัดมุกดาหาร
โครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล หรือที่เรียกสั้นๆว่าโคกหนองนาพอชซึ่งมีจำนวนแปลงศูนย์เรียนรู้ที่เป็นระดับครัวเรือนนะครับในพื้นที่ขนาด 1 ไร่และก็ 3 ไร่ ซึ่งเป็นแปลงขนาดเล็ก ไม่มีแปลงใหญ่ที่จะเป็นศูนย์เรียนรู้อย่างครบวงจรนะครับ จังหวัดจึงได้มีการผสมผสานนะครับให้พื้นที่ขนาดเล็กทั้งหลายเนี่ยเป็นเครือข่ายซึ่งกันและกันในการที่จะเชื่อมโยงให้เป็นแปลงที่สามารถเป็นศูนย์เรียนรู้อย่างครบวงจรนะครับ สามารถที่จะบริหารจัดการพื้นที่ให้มีประสิทธิภาพได้มากยิ่งขึ้นนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตั้งแต่ได้เฮ็ดโคกหนองนามานะครับก็ได้ร่วมกลุ่มกันนะครับ ก็มีอยู่4คนนะครับบ้านคำเขืองนะครับ แล้วก็ได้จัดตั้งเป็นศูนย์เรียนรู้นะครับ มีการกระจายความรู้ให้ผู้ที่สนใจนะครับ ในชุมชนนะครับ เป็นต้นแบบให้ชุมชนนะครับ ก็มีหลายๆคนอยู่ที่สนใจ แล้วก็มาเบิ่งมาศึกษางานนะครับ อยากเฮ็ดนำนะครับ ก็มีหลายคนอยู่อยากเฮ็ดนำ
สมาชิกเครือข่ายโคกหนองนาบ้านคำเขือง มีสมาชิก 4 คน ประกอบด้วย 1. นางวิไลขันแข็ง 2. นายลำพางวัฒนธรรม 3. นางบุญนาคชุมนวล 4. นางปิยพรแสงชัยภูมิ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางวิไลขันแข็งค่ะ ศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาโมเดลบ้านคำเขืองมื้อนี้สิพาพี่น้องไปเยี่ยมชมเบิงว่าเฮาสิจัดการดินและน้ำจังใดขอเชิญไปชมได้แล้วค่ะ อันนี้เด้อพี่น้องอันนี้น่ะเป็นหนองที่เพิ่นจกให้ค่ะ คือลึกประมาณ7 เมตรนั่นคือเฮาเก็บน้ำไว้ใส่ยามแล้งนะ อันนี้ก็คือเป็นคลองใส่ไก่ค่ะเฮาก็จะเลี้ยงปลาไว้กินยามหน้าแล้งจ้ะไว้ขายน้ำกินบ่เบิดเฮาก็ขายจะเป็นรายได้จ้ะตัวนี้ก็เป็นหน้าเขาค่ะเฮาก็ปลูกเขาไว้กินตรงนี้จ้ะคะน้าทองคำเฮานี่เฮาจะปลูกไว้เบิดจ้ะบ่ว่าสิเป็นมักพริกมักเขือ และก็ผักอีตูตะไคร้ข่าโหระพาปลูกไว้กินเฉพาะครัวเรือนเฮานี่แหละจ้ะตอนนี้ก็มักทั่วกับปลูกจะหลายจนได้ขายค่ะมักทั่วนั่นปลูกนะจ้ะ
ผมนายลำพางวัฒนธรรมครับ แปลงที่เฮ็ดโคกหนองนาของผมแต่ก่อนก็เป็นที่ราบเฮ็ดนาอย่างเดียวครับ ครับสวัสดีครับ มื้อนี้นะครับสิมาแนะนำเรื่อง การเผาถ่านนะครับเผาถ่านในด้วยถัง200ลิตรนะครับอุปกรณ์ก็สิมีถังและก็มีฟืนนะครับไม้นี่เฮาก็สิจัดใส่ที่มันใกล้เคียงกันนะครับบ่ให้เป็นใหญ่เกินไปแล้วก็บ่ให้น้อยเกินไปการเผา ก็สิเอาไม้ลงในถังนะครับเฮาก็สิจูด เป็นการเผาทางนี้นะครับเผาใต้ก้นถัง แล้วก็ควันก็สิออกมานี่ครับได้น้ำควันไม้แล้วก็สิมีประโยชน์อยู่หลายอย่างนะครับน้ำควันไม้นี่ก็คือเป็นไรแมลงแน่สีดพวกหมกทั่วพวกหยังพวกผักพวกอันนี้แล้วก็การเผาถ่านแบบนี้นะครับมันก็ข้อดีของมันก็คือ รวดเร็วคือจังเผามื้อนี้มื้ออื่นเฮาก็เปิดมาใส่งานได้เลยถ่านก็สิได้อยู่ประมาณกระสอบครึ่งนะครับตัวนี้ก็เป็นไฮนานะครับกับบ่ได้ใส่สารเคมีนะครับตัวนี้ใส่ขี้ไก่พวกปุ๋ยอินทรีย์ พวกขี้ไก่ขี้ควายนะครับนี่ก็ไก่นะครับไก่พันไข่30 กว่าตัวเก็บไข่ได้วันละ24ถึง28 ฟองโดยเฉลี่ยนะครับก็เป็นการลดรายจ่ายในครัวเรือนนะครับ แล้วก็ส่วนนี้ก็เป็นข้องใส่ไก่นะครับ ส่วนนี้ก็เป็นคันหน้าทองคำนะครับ มีหญ้าหวานอิสราเอลแล้วก็มีคา มีต้นแค่แล้วก็มีต้นบักม่วงนะครับแล้วก็ส่วนนั้นก็คันหน้าทองคำเหมือนกันครับปลูกบักทั่วครับเป็นโดมบักทั่วครับตัวนั้น แล้วก็มีต้นกล้วยน้ำมี ต้นไม้ที่เพิ่นให้มานั่นแหละครับ ครับส่วนนี้ก็เป็นสระเลี้ยงปลาดุกนะครับเป็นปลากินเนื้อถ้าเอาเลี้ยงใส่น้ำกันกับปลากินพืชมันก็สิกินกันนะครับจะเป็นต้องแยกเลี้ยงคนละส่วนนะครับก็สิเป็นการลดต้นทุนค่าอาหารลง ครับตรงนี้ก็เป็น ฐานน้ำยาเฮ็ดน้ำยาไล่แมลงนะครับ แบบปลอดสารเคมีนะครับปลอดสารพิษวัตถุดิบก็สิมีอยู่1นะครับเหล้าขาวและก็น้ำส้มสายชู700 ซีซีนะครับ1ขวดแล้วก็มียาสูบถ้าซื้อประมาณ20 บาทนะครับแล้วก็มีผงพะโล้ขั้นตอนการเฮ็ดนะครับก็เอาสุราเฮาก็มาลงใส่ขวดไปก่อนนะครับแล้วก็มีน้ำส้มสายชูนะครับเทลงแล้วก็เขย่าให้เข้ากัน เขย่าให้เข้ากันแล้วก็เอาผงพะโล้ลงแล้วก็เอายาสูบนะครับลงแช่หมักไว้7 มื้อนะครับ กรองแต่น้ำมาฉีดพ่นอัตราส่วนก็ประมาณ20 ซีซีนะครับต่อน้ำ20 ลิตรฉีดพ่นเป็นหมักทั่วเป็นพวกไล่เพียอะไรอย่างนี้ได้นะครับตัวนี้ได้ผลดีนะครับผมใส่มาแล้วเฮาฉีดนี่สิอยู่ประมาณอาทิตย์ละเทื่อนะครับกะส่วนที่2นะครับตัวนี้ก็เป็นปุ๋ยหมักนะครับกะสิเฮ็ดมาจากเปลือกผลไม้นะครับวิธีการเฮ็ดกะสิมีกากน้ำตาลและกะ EM นะครับส่วนหนึ่งที่เฮาเป็นเอาเป็นหัวเชื้อเศษพืชผักผลไม้เฮาเอาลงไปเติมไปเรื่อยๆนะครับส่วนนี้นะครับ อัตราส่วนการใส่ก็สิอยู่ประมาณ20 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนะครับฉีดพ่นต้นไม้หรือสิเป็นเขาเป็นหยังกันพืชผักต่างๆนะครับสีงามเป็นปุ๋ยน้ำ นะครับ
พื้นที่ของดิฉันอยู่เชิงเขาทำนาบ่ได้ผลค่ะ รอน้ำธรรมชาติ สวัสดีค่ะ นางบุญนาคชุมนวลค่ะ มาดูโคกหนองนาโมเดลค่ะ พื้นที่ที่เขาร่วมโครงการโคกหนองนานี่3ไร่ค่ะขุดสระได้2หน่วยค่ะซ่องใส่ไก่2เมตรค่ะ ลึก2เมตร ปลูกเขาน้ำค่ะ มีพยุง มียางนา ไม้ขนาดกลาง มีไผ่มีมะม่วงลิ้นจี่ค่ะ ตะไคร้ มีข่ามะเขือ กล้วย มันแก้ว นี่ต้นประดู่ค่ะ นี่ไผ่กิมซุง อันนี้ก็ใหญ่เร็วๆ
นางปิยพรแสงชัยภูมิค่ะ ค่ะนี่ก็คือสระน้ำของเราคือตอนนี้ลึกประมาณตอนขุดอะค่ะประมาณ7 เมตรนะคะมีปลูกพืชพันธุ์มีฝรั่งมีมังคุดจ้ะนี่คือผลผลิตของเราก็คือ ตะไคร้ช่วงนี้กิโลละ10 บาทเนี่ยต้นกล้วย ปลูก ประมาณ3 เดือนค่ะในคลองนี้ก็มีปลาข้าวต้นนี้เป็นข้าวอินทรีย์ค่ะข้าวของเราไม่ได้ใช้สารเคมีนะคะนี่คือคะน้าทองคำของหนูเนี่ยมีมะพร้าวน้ำหอมที่ทางพช.สนับสนุนมาแล้วก็มีต้นกล้วยมีเนี่ยมีปลูกขาด้วยพืชที่ปลูกเหลือกินก็ขายได้ค่ะได้ขายวันเว้นวันค่ะช่วงนี้นะ สมบูรณ์ค่ะไม่ได้ใช้สารเคมี ไม่ได้พ่นยาอะไรเลยคือเราเก็บไปขายตลาดเนี่ยที่ตลาดเนี่ยดูสิฝักยาว ค่ะ ภูมิใจ
เครือข่ายโคกหนองนาบ้านคำเขือง เป็นการร่วมมือกันดำเนินการศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาที่สมบูรณ์ เพื่อให้ผู้ที่สนใจเข้ามาเรียนรู้ได้อย่างครบวงจร เพื่อสร้างความยั่งยืนด้านการประกอบอาชีพ ภายใต้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
ขอขอบคุณ กรมการพัฒนาชุมชนที่ให้โอกาสได้เข้าร่วมโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ